เจ้าที่เข้าฝันบอกเลขแต่ห้ามบอกต่อ บุญหล่นทับถูกรางวัลที่หนึ่ง พร้อมเคล็ดลับคาถาขอหวยจากเจ้าที่ ลองทำดูท่านอาจจะรวยเป็นเศรษฐีโดยไม่ทันตั้งตัว ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เกิดเป็นมนุษย์ว่ายากแล้ว เกิดมาแล้วจะสบายดั่งเทวดาสวรรค์สร้างนั้นก็เป็นเรื่องยาก เพราะบุญวาสนาของเรานั้นต่างกัน บางคนสะสมบุญมามาก เกิดมาในชาตินี้ก็สุขสบาย แต่บางคนทำบุญมาน้อย เลยทำให้ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ทุกอย่างก็คงขึ้นอยู่กับผลบุญที่สั่งสมมา ว่าจะส่งผลให้เจ้าของดวงชะตานั้นประสบโชคดีเมื่อไหร่ หากส่งผลเร็วหมดทุกเร็ว แต่ถ้าส่งผลช้าก็อาจจะลำบากกันต่อไป เช่นเดียวกับคุณติ๋มวัย สี่สิบห้า ปี มีอาชีพรับจ้าง ชาวบ้านตำบลเกษตรสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี ที่ลำบากมาตั้งแต่เล็ก หนังสือหนังหาก็ไม่ได้เรียน อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ จึงหนีไม่พ้น ต้องใช้หยาดเหงื่อแรงงานแลกกับเงิน ขายแรงงาน ทำงานรับจ้าง อยู่ที่ตลาดทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง นานนับสิบปี ซึ่งโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็อาจจะมี แต่ก็คงได้มาด้วยความยากลำบากอย่างแสนสาหัส แต่สุดท้ายฟ้าคงมีตาที่ทำให้คุณติ๋มพ้นจากความยากจนเสียที เพราะโชคช่วยถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม งวดที่ยี่สิบหก ชุดที่ห้าสิบแปด จำนวนหนึ่งใบ หมายเลข เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด ถูกรางวัลใหญ่จำนวนหกล้านบาท โดยผู้โชคดีอย่างคุณติ๋มก็ได้เล่าเรื่องราวที่มาของตัวเลขที่นำมาซึ่งความโชคดีในครั้งนี้ โดยคุณติ๋มเปิดใจว่าความโชคดีในครั้งนี้เมื่อรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้บอกกับสามีคู่ทุกข์คู่ยาก แต่เขากลับไม่เชื่อ แถมยังหัวเราะเยาะใส่ พร้อมใช้คำพูดคำจาหยอกล้อ แนวประชดประชันชีวิตอีกว่าชีวิตอย่างพวกเราไม่ได้แค่ฝันว่าอยากจะรวยแต่ชีวิตจริงก็ยังคงต้องทำงานหลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน รับจ้างแบกปุ๋ยกันไปตลอดชีวิต ซึ่งเมื่อสามีไม่เชื่อ จึงได้ชวนไปพิสูจน์ความจริง โดยพากันนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์ เดินทางไปโรงพัก เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน โดยคุณติ๋มเล่าว่าบ้านเดิมเป็นคนอำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา เพราะความที่ครอบครัวยากจน ตั้งแต่เด็กจึงไม่ได้เรียนหนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ชีวิตสุดแสนทุกข์ยากลำบาก แต่ก็ไม่ท้อต่อโชคชะตา ปากกัดตีนถีบ ยึดอาชีพรับจ้างขายแรงงาน จนได้มาพบรักแต่งงานอยู่กินกับสามี จากนั้นได้ย้ายชื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านสามี ที่จังหวัดชลบุรี จากนั้นทั้งสองคนได้ชักชวนกันทำงานรับจ้างแบกปุ๋ยที่บริษัทปุ๋ยแห่งหนึ่ง ต่อมาเหลือเพียงสามีคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงทำงานอยู่ที่โรงงานปุ๋ย ส่วนตนเองได้หันมารับจ้างทำงานบ้านทั่วไปภายในตลาดทุ่งคอก ส่วนเรื่องการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคนั้นซื้อเป็นประจำทุกงวด ครั้งละสองใบ ห้าใบ สิบใบ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่ฝัน แต่ก็ถูกสองตัวสามตัวเป็นประจำ คนอาชีพรับจ้างอย่างเรา ทำงานรับจ้างรายวัน ทำได้แค่พอกินพอใช้ แต่ไม่มีทางร่ำรวย หวยคือทางเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิต เมื่อโชคช่วยบุญหล่นทับขึ้นมา ใครจะไปรู้ เพราะถ้าโชคดีดวงจะถูกก็มีโอกาสถูก โดยทุกงวดจะซื้อลอตเตอรี่จากแผงประจำเจ้าหนึ่ง จนมาถึงงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ตามที่เจ้าที่เจ้าทางทั้งชายหญิง แต่งชุดไทย สีเขียวสวยสดงดงาม ได้มาเข้าฝันบอกเลข แต่มีข้อแม้ว่าห้ามบอกต่อใคร ซึ่งงวดก่อนหน้านี้ตนได้เลขเจ้าที่มาครั้งหนึ่งแล้ว แต่เอาเรื่องตัวเลขไปเล่าบอกเพื่อนฟัง จึงได้แค่เฉียดรับ สิบสอง ล้าน ผิดไปเพียงตัวเดียวอย่างน่าเสียดาย หลังได้รับบทเรียนราคาแพง สิบสอง ล้าน งวดนี้จึงไม่ยอมเปิดปาก เล่าเรื่องตัวเลขให้ใครฟัง ปิดปากเงียบไม่บอกใคร จึงได้รับ หก ล้านตามสัญญา ถามว่าดีใจไหม ก็ดีใจนะ แต่ไม่เกินเหตุ มีแต่สามีและเพื่อนๆ คนใกล้ชิดมากกว่าที่ดีใจกระโดดโลดเต้น โดยคุณติ๋มบอกว่าการซื้อหวยนั้นก็ยังคงซื้อเหมือนเดิม แต่คงลดน้อยลง เพราะชีวิตนี้เรามีเงินมากแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคมากเช่นเดิม รู้จักกินรู้จักใช้ ดูแลพ่อแม่ ลูกชาย และคนในครอบครัวให้มีความสุข ทำบุญตักบาตรทุกเช้าเหมือนเดิมทุกวัน ส่วนข้อคิดให้กับคนที่ชอบเสี่ยงดวง ซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ ว่าจะซื้อมากเท่าใด ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกหากคุณยังไม่มีโชคหรือดวงที่จะถูก เราต้องหมั่นทำบุญใส่บาตร พร้อมดูแลพ่อแม่ ซึ่งเป็นพระในบ้านให้มีความสุข รอจนกว่าวันนั้น วันที่โชคดีจะเป็นของเรา ดังนั้นเราต้องทำบุญ ทำกุศล แผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร และเพื่อนมนุษย์ และในวันนี้เราก็มีคาถา ขอหวยจากเจ้าที่ สวดขอเลขรางวัลใหญ่ เรียกเงินเรียกทอง มาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปอย่างคุณติ๋ม ซึ่งเจ้าที่นั้นก็คือดวงวิญญาณที่เป็นใหญ่ หรือดูแลรักษาอยู่บริเวณพื้นที่นั้นๆ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นเทวดา อาจจะเป็นดวงวิญญาณแต่เดิม เป็นรุกขเทวดา หรือดวงวิญญาณที่มีอิทธิพลแรงกล้าที่ปกปักรักษาในเคหสถาน หรือพื้นที่ที่มีมนุษย์อยู่ สำหรับการสวดภาวนาคาถาต่อเจ้าที่จึงเป็นเหมือนการแสดงความเคารพและท่านจะให้โชคและการสวดขอหวยก็เป็นเหมือนการขอโชคลาภกับท่านจงทำใจให้บริสุทธิ์แล้วตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่สมหวังนั้นในวันโกนวันพระชำระร่างกายด้วยศีลสมาธิปัญญาให้ใสสะอาดแล้วลองไหว้พระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์แล้วก็นั่งสมาธิตั้งนะโมสามจบแล้วท่องคาถาว่าตามนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โลกุตตรัง โลกุตตรังฉานัง โลกุตตรังมะคังฉานัง โลกุตตะสติปัฏฐานังมะคังฉานัง จากนั้นภาวนาขอหวยให้สวดวนไปเรื่อยๆจนจิตใจนิ่งสมาธิแน่วแน่เมื่อออกจากสมาธิแล้วเข้านอนปล่อยจิตให้ว่างแล้วจะหลับฝันเห็นเลข หรือบางท่านใช้สวดภาวนาอธิษฐานวันละ สองถึงสาม ครั้งต่อวันในเวลาเช้า กลางวันและก่อนนอนก็จะยิ่งช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตเจ้าที่จะช่วยปกปักคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยเรียกทรัพย์เรียกโชคก้อนใหญ่ให้ถูกหวยทันใจสวดเสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะซื้อลอตเตอรี่ให้ไวก่อนวันหวยออกทั้งนี้ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะในท้ายที่สุดแล้วความดีของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยนำพาให้ชีวิตนั้นเจอแต่โชคลาภและเรื่องดีๆนั่นเอง หากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ